วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำ keyframe นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมพีทจาก iPitch Channel นะครับ ก็ยินดีต้อนรับกับสู่บทเรียนบทที่ 18 นะครับ บทเรียนนี้เนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ keyframe นะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันนะครับ เนื่องจากว่าติดงานค่อนข้างเยอะนะครับ บทเรียนนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีการทำ keyframe แบบง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเข้าใจ basic เริ่มต้นแล้วเนี่ย มันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆได้ง่าย ๆนะครับ คือกล่าวถึง keyframe เนี่ย keyframe เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าการกำหนดจุด 2 จุดนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งประมาณนี้นะครับ อาจจะเอามาใช้ทำได้หลาย ๆ งานเลย เช่นทำแบบการเคลื่อนไหวนะครับ เช่นเลื่อนจากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่ง หรือจะเป็นการเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เปลี่ยนจากสีหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่ง เปลี่ยนความเข้ม เปลี่ยน saturation หรือเปลี่ยนการทำ color grading อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือจะเอาไปใช้ประยุกต์ทำเรื่องของ blur ทำเรื่องของเซนเซอร์หรืออะไรเงี้ยครับ ใช้ได้หมดเลย จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวทุกอันใน Final Cut นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีปุ่มที่เป็นจุดเหลืองๆเนี่ย พอเรากดไปเนี่ยมันก็เป็นการ toggle ก็คือการเปิดแล้วก็ปิดตัว keyframe นั่นแหละครับ ก็คือถ้าเกิดมีปุ่มอันนั้นเมื่อไหร่เนี่ย ก็สามารถใช้ keyframe ได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาดูวิธีง่ายๆก่อนนะครับ ผมก็จะทำเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือสอนเรื่อง keyframe อย่างนี้นะ และอีกอันนึงก็จะเป็นการปรับสีนะครับ ปรับสี เปลี่ยนสี เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม โอเคครับ ก็มาที่หน้าจอเรานะครับ อันนี้นะครับผมจะทำ keyframe ง่ายๆ ก็คือเป็นตัวเป็นแถบยื่นออกมาจากด้านข้างนะครับ จากด้านซ้ายของจออันนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อความปรากฏขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะ ผมก็มาที่ตรงนี้นะ จิ้มแถบตรงนี้ตัว T เนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนมาตรง generator นะครับ อันนี้นะ จากนั้นก็มาที่ solid นะครับ เลือกเป็น custom นะครับ จะทำให้เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้นะครับ เวลาจะเลือกสีมากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสีตรงนี้เลย สีผมเป็นโทนออกเหลืองๆนะครับ ผมก็เอาเข้มๆนิดนึงประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มากำหนดขนาดมันนะครับ มาเลื่อนมาตรง crop ตรงนี้นะครับ จิ้มข้างล่างตรงนี้นะ ทีนี้ดูให้อยู่ในโหมด trim นะครับ ทีนี้เราก็มาเลื่อนขอบด้านนี้นะครับ กะประมาณว่าให้มันขึ้นมาสักประมาณตรงนี้นะ ทีนี้นะครับ ผมก็ กดดันไปนะครับ มันก็จะได้แถบโผล่มาอย่างนี้เนาะ แต่แถบนี้มันยังไม่มีแอนิเมชันนะครับ ทีนี้เรามาสร้างการเคลื่อนไหวให้มันนิดนึงนะครับ ก็คือให้เพื่อนๆ ถ้าเกิดยังทำไม่เก่งนะครับ ก็ให้กดโชว์วิดีโอแอนิเมชันอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ กดซูมเข้าไปนิดนึง ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนไปเฟรมท้ายตรงนี้ก่อนนะ สมมติเราจะให้มันเลื่อนมาอย่างนี้นะ ให้มันงอกมาปรึ๊ดอย่างนี้นะ ให้เรามากดตรงนี้เนาะ แล้วก็มากดตรงแถบม้วนฟิล์มตรงนี้นะ ทีนี้ อันนี้เป็นการเลื่อนใช่ไหมครับ มันก็คือการเปลี่ยน position นะครับ เราก็มาจัดการแค่ตรง position เราก็มาเปิดจุดข้างหลังนี้นะครับ ก็คือ add keyframe ด้านหลังนี้ ปึ้ง เห็นไหมครับ ในนี้มันก็จะเกิดเป็นจุดขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ตรงนี้เรา mark ไว้แล้วว่าเฟรมตรงนี้นะครับ จะให้ไอ้แถบตรงนี้มันโผล่มาอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนนะครับ เลื่อน playhead เนี่ยไปยังจุดแรกนะครับ แล้วกด keyframe ทีหนึ่งเนาะ แล้วก็เลื่อน หรือจะไม่กด keyframe ก็ได้นะครับ พอเลื่อนปุ๊บ มันก็จะ add keyframe ขึ้นมาให้เองนะครับ เราลองเลื่อนดูนะเลื่อนไปจนสุดเลย อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราลองเล่นดูนะ อันนี้นะมันก็ยังช้าอยู่นะครับ ก็ถ้ามันช้าเกินนะครับ ให้เพื่อนๆมาเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนอันหลังเนี่ย ให้มาเข้าใกล้อันแรกนะครับ ลองกดดูนะ ปึ้ง มันก็เร็วขึ้นนะ แต่ยังเร็วไม่พอนะ ผมขอครึ่งหนึ่งเลยก็เลื่อนมา ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็ตรงนี้นะ พอมันเลื่อนออกมาปุ๊บ ผมก็จะใส่ตัวข้อความนะครับ ก็กด Ctrl T นะครับ เป็น Basic Title ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเลื่อนอันนี้มาเลยนะ แก้ไขข้อความนิดนึงนะครับ โอเค สอนเรื่อง keyframe ครับ โอเค เป็นอย่างนี้เนาะ ขอปรับฟอนต์นิดนึงนะครับ สมมติเสร็จครับ แล้วก็เลื่อนนิดนึงอะไรหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ นี่นะ ผมจะให้มันขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ แค่นี้นะ ผมตัดแค่เท่านี้เลย ทีนี้นะครับ ไอตัวแถบอันนี้นะ พอข้อความเดี๋ยวนะ ผมเลื่อนนิดนึง เราเลื่อน playhead นี่ก็กด arrow นะครับ กดหัวลูกศรซ้ายขวานะครับ ทีนี้พอท่อนนี้นะ ไอตัวคำว่าสอนเรื่องอันนี้เนี่ย หายไปแล้วนะครับ ผมก็จะ ทำให้ไอตัวแถบอันนี้มันหดกลับไปนะครับ เราก็มา add keyframe เหมือนเดิม ให้เรามา select นะครับ ตัวไฮไลท์เนี่ย ก็คือให้มาไฮไลท์ตัวที่เป็นตัวไอฉากสีเหลืองๆทองๆเนี่ยนะครับ ทีนี้ก็มากดที่ตรงม้วนฟิล์มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มา add ตรงนี้นะครับ add keyframe ตรงนี้ปึ้ง เพื่อนๆสังเกตว่าถ้าเรามีหลาย keyframe เกิดขึ้นในตัว Object อันเดียวกันเนี่ย มันจะมีตัวหัวลูกศรอันนี้นะครับ คือเราสามารถกดปุ๊บ มันก็จะเด้งมา ไปยังจุดก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ playhead ตรงนี้นะ มันก็เลื่อนไปนะครับ อันนี้จุดตรงกลางอันนี้เนาะ มันก็จะมีหัวลูกศรซ้ายขวา อันนี้เนี่ยก็มีคล้ายๆว่าเอาไว้เป็น mark แล้วกันเนาะ เวลาสมมติเราจะทำ2 Object หรือว่าจะเป็น Object เดียวกัน แต่จะให้จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนพร้อมๆกันเนี่ย เราก็สามารถมาเลือกตรงนี้ แล้วก็ไปคลิก Object อื่นเพื่อเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เดี๋ยวอันนี้ขอจัดการ ตัวแถบนี้ให้มันหดเข้าไปก่อนนะครับ ทีนี้นะ ก็เลื่อน playhead มาข้างหลังนิดนึง ประมาณจุดตรงนี้นะ แล้วเราก็ทำการเลื่อนมันนะครับ ให้มันหดกลับเข้าไป ฟึบ อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราลองเล่นดูนะ เห็นไหมครับ ฟึบ เห็นไหมครับ อันนี้นะ เราก็จะได้แถบที่มันเลื่อนออกมาแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆจะทำให้มันดูแบบ มีการเลื่อนมากกว่านี้นะครับ ให้เรามาทำที่ตัว เฟรมที่มันเป็นหน้าผมเองเนี่ย อันล่างนี้ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเอา blade นะครับ มาตัดเลยนะ ตัดชึบมา แล้วก็เลื่อน playhead นะครับ มาจุดสุดท้ายเนาะ หรือจะเลยไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เป็นท่อนนี้นะ เราก็กด blade ตัดเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ท่อนอันนี้มาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วเราก็คลิกขวานะครับ เหมือนเดิมเปิดเป็นวิดีโอแอนิเมชันนะครับ ก็คือผมจะทำการเลื่อนตัวผมเนี่ย พอแถบนี้ยืดออกมาเนี่ย ผมจะเอาหน้าผมเนี่ยมาวางไว้ตรงกลางแถวๆนี้นะครับ วิธีการเนาะก็คือ เลื่อนมาจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ เราจะ mark จุดนี้เป็นจุดที่มันอยู่นิ่งนะครับ ก็ mark ตรง position ไว้ก่อนเลย ทีนี้นะครับ พอไอ้แถบนี้มันเริ่มโผล่ออกมาเนาะ จนมาถึงจุดนี้นะ เราก็จะมาทำการเลื่อนอีกทีหนึ่งนะ ก็คือเลื่อนหน้าผมเนี่ยให้มันมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ปึ๊บ แถบเลื่อนมาหน้าผมก็เลื่อนไปด้วยนะครับทีนี้ก็มาตรงเฟรมที่ไอตัวแถบนี้มันจะหดนะครับ ผมก็ทำการ mark keyframe จุดที่จะให้เคลื่อนไหวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนมาจุดสุดท้ายนะครับที่แถบนี้หายไปแล้ว ผมก็จะมา ทำการเลื่อนตรงนี้นะให้กลับเป็น0นะครับกดเลยพิมพ์ไปเลยก็ได้ครับว่า0เห็นไหมครับ keyframe มันจะขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้นะลองเล่นดูนะ นี่ครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลื่อนแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดไอ้ตรงนี้ออกนะ อันนี้เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการทำ keyframe เรื่องของการเลื่อน แถบเลื่อนอะไรเงี้ยครับเลื่อนตัวรูปเลื่อนอะไรเงี้ยครับก็เอาไป ประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ทีนี้ถัดมานะ ท่อนนี้นะครับผมก็จะพูดว่าและอีกอันก็จะเป็นการปรับสีนะครับซึ่งผมก็ขอตัดตัวนี้นะ ออกมาเป็นท่อนเล็กอีกท่อนหนึ่งนะ ก็จะเป็นการปรับสีนะครับผมพูดอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมขอทำเป็น layer อันบนนี้นะครับ ก็คือใช้วิธีอย่างนี้นะครับปรับสีเนาะเราก็ มาตรงนี้นะครับ เลื่อนเมาส์มาที่มุมบนขวาอันนี้นะครับ Color Inspector นะครับ ทีนี้ ให้ทำการ สมมตินะเราจะปรับsaturation สมมุตินะ ก็มาเฟรมแรกเนาะ เราก็ทำการ mark master อันนี้นะครับ เป็น0นี่แหละปกติก็0อยู่แล้วเนาะ นี่นะกดตรงนี้เลยปึ้ง master มันก็จะเป็น0อยู่เหมือนเดิมก็คือเป็นปกตินะครับ แล้วก็เลื่อนมาท่อนนี้นะ เราก็จะทำการเลื่อน master มันขึ้นนะครับ เป็นหน้าแบบแดงแป๊ดอย่างเงี้ยนะ หน้าเข้มอย่างเงี้ยเลย แล้วก็เลื่อนแถบ playhead มาอีกนิดนึงนะแล้วก็เลื่อนกลับลงมา เป็นขาวดำอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมครับพอเราลองเลื่อน playhead เนี่ย สังเกตว่าไอตัวแถบของ saturation เนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับตามเฟรมของเรานะครับคือเรากำหนดแค่ จุด2จุด ทีนี้ไอ้ระหว่างกลางเนี่ยระหว่างทางมันเนี่ยมันก็จะมีการเลื่อนของ ตัว keyframe เองประมาณนี้นะ เหมือนเป็น gradient ที่มันปรับให้เองนะครับ เราลองมาคลิกขวาโชว์ animate ขึ้นมานะครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับมันก็จะมีตัว color board เนี่ยมันก็จะมี mark เป็นจุดไว้อยู่นะครับทีนี้นะครับถ้าเราจะกลับมาเป็นอันเดิมนะเราก็เลื่อน playhead มาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะพิมพ์เป็นเลข0ไปเลยปึ้ง ก็จะเกิดจุดขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูนะ ถ้าเกิดยังคิดว่าไม่พอใจอันนี้นะครับ ก็สามารถ Copy นะ เราอยากจะให้มันเป็นลูปปรับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาคลิกนะครับ ไฮไลท์ให้ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสีเหลือง กด Shift ค้างนะครับ แล้วก็คลิกนะครับ ทีนี้มาตรงนี้นะครับ edit keyframe copy นะครับ ทีนี้เลื่อน playhead มาจุดนี้นะครับ แล้วก็กด edit keyframe paste อันนี้นะครับ จริงๆก็มีคีย์ลัดนะครับ เป็น option shift V option shift C นะครับ แต่ว่า มัน ถ้าเกิดจำยังไม่ได้นะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะ ถ้ายังไม่พอใจก็ เอาเพิ่มอีก นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆว่าพอใจ ตรงนี้ละ อันนี้เราก็ลบทิ้งก็ ไฮไลท์นะครับ แล้วก็กด delete ปุ๊บมันก็หายไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรื่องของ keyframe นะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนเนาะเนี่ยเราเซตว่าตรงนี้จะให้เป็นอย่างนี้ อีกทีหนึ่งจะให้เป็นยังไง แล้วก็ เราก็กดตำแหน่งจุดเลื่อนเอาไปได้เลยนะครับ ซึ่งก็ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เอามาใช้กับพวกเสียงก็ได้นะครับ เสียงนี่จะทำ keyframe นี้ก็กด option นะครับ แล้วคลิกได้เลยนะครับ นี่ครับ ดูฮะ ข้างล่างนี้จะมีจุดเนี่ย เราสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้เลย เพื่อจะทำให้เป็น gradient ของ volume ได้นะครับ ระหว่างทางเนี่ย ตัว volume มันก็จะมีเสียงนี่เห็นไหมครับ 5.6 สมมุตินะ ผมลองเลื่อนดูนะ เลื่อน playhead นี่0อยู่นะ 0.1 0.2 เลื่อนไปเรื่อยนะ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียกันเอาไปทำคลิปออกมานะครับ โอเคครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel ให้ด้วยครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ